สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตรวจดวงชะตาท่านที่เกิดราศีเมษราศีสิงห์และก็ราศีธนูตั้งแต่วันที่1ถึง16 กันยายน 2566 พร้อมกับเลขมงคลให้กับท่านด้วยนะครับต้องบอกว่าในคลิปนี้นั้นจะครอบคลุมในเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาจุกจิกกวนใจรวมถึงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในช่วงวันที่1ถึง16 กันยายนของชาวราศีเมษสิงห์ธนูแต่ก่อนอื่นนะครับทุกท่านที่ต้องการหาของเสริมดวงเสริมมงคลนะครับผมแนะนำกำไรกฤษคอนเฟิร์มของผมอันนี้เลยนะฮะครบถ้วนสมบูรณ์ในทุกสิ่งที่ท่านต้องการในสายมูเตรูลองใช้ดูครับและท่านจะพบผลลัพธ์อันน่ามหัศจรรย์ทีเดียวครับสำหรับดวงชะตาของท่านที่เกิดในราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าดีบ้างทรงบ้างหลายอย่างที่มุ่งหวังมันไม่ค่อยเป็นไปตามปรารถนาชีวิตคุณนั้นดีกับคนอื่นตลอดครับคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะครับเป็นคนไม่คดโกงใครเป็นคนคิดอย่างไรพูดอย่างนั้นแต่มักจะถูกคนให้ร้ายลับหลังหรือชอบแทงคุณข้างหลังแต่ต้องบอกว่าไอ้ศัตรูหมู่มารหรือคนที่คิดร้ายกับคุณแทงคุณข้างหลังนั้นในช่วงนี้เขาจะแพ้ภัยเขาจะอ่อนกำลังลงครับเขาจะทำอะไรคุณไม่ได้นะครับในช่วงนี้ดวงคุณนะฮะจะเป็นช่วงที่เจิดจรัสมีดาวผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนดีมากรวมถึงในช่วงนี้คุณจะมีความคิดอยากจะไปทำอะไรใหม่ๆเริ่มอะไรใหม่ๆรวมถึงจะมีความคิดในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศและก็มีโอกาสจะได้เจอคนต่างชาติด้วยนะครับในช่วงนี้ถ้าคุณโสดอยู่คุณมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนต่างประเทศคนตกงานอยู่ในช่วงนี้ถ้าไปสมัครงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศต่างภาษาบริษัทที่เป็นชื่อนอกๆจะประสบความสำเร็จดีมากๆเลยทีเดียวนะครับต่อมาในเรื่องของการเงินครับต้องบอกว่าคนราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูช่วงนี้คุณต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายการเงินหน่อยนะครับคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินได้มากนะครับแต่มันชอบใช้หมดมันหมดเปลืองไปกับสิ่งต่างๆที่มันไม่ค่อยเป็นประโยชน์แก่คุณมากนักนะครับคุณชอบซื้อของมาแล้วมันไม่ได้ใช้และช่วงนี้จะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือจะมีคนชักชวนคุณไปทำบุญแต่ถ้าเกิดเป็นการทำบุญหรือการช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่นั้นให้รีบทำเลยนะฮะเพราะจะนำโชคลาภมากับคุณแน่นอนส่วนเงินที่คุณคาดหวังว่าจะได้มีโอกาสประสบความสำเร็จครับแต่คุณต้องพยายามหน่อยแต่มันจะมาแบบฟุกๆนะและที่สำคัญครับพยายามไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ตรงนี้จะทำให้ดวงชะตาคุณดีมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องเพื่อนฝูงการเดินทางครับช่วงนี้มีเกณฑ์การจะเดินทางไปจังหวัดติดทะเลติดน้ำหรือติดภูเขานะครับและจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นวัตถุมงคลหรือของมูเตลูซึ่งถ้าช่วงนี้คุณซื้อของมูเตลูใส่และอธิษฐานเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จอย่างมากๆเลยทีเดียวนะครับต่อมาเลยนะครับในเรื่องของบ้านยวดยานพาหนะต้องบอกว่าถ้าคุณหวังอยู่ในช่วงนี้มีโอกาสจะสำเร็จแต่ให้คุณจุดธูปและหันหัวไปทางทิศเหนือและคุณจะประสบความสำเร็จในการอธิษฐานไม่ว่าจะอยากได้อะไรคุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับในช่วงนี้ปัญหาเกี่ยวกับญาติพี่น้องก็จะดีขึ้นมากๆทีเดียวนะครับถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่าร้อนๆเกี่ยวกับสถานที่ที่อยู่อาศัยทะเลาะกับญาติพี่น้องนะครับเกิดขึ้นจากเจ้าที่เจ้าทางแนะนำตรงนี้ให้ไปในสถานที่ที่เป็นบ้านเกิดของคุณหรือเป็นบ้านที่รวมพี่รวมน้องให้คุณไปทำบุญถวายสังฆทานและกรวดน้ำให้กับเจ้าที่เจ้าทางตรงนี้จะดีถ้าเกิดขึ้นกับบ้านคุณเองก็ถวายสังฆทานแล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณนะฮะตรงนี้จะดี มากๆนะครับบ้านรถถ้าเป็นมือ2มีโอกาสสำเร็จมากกว่ามือ1แต่รับประกันครับตรงนี้เป็นจังหวะที่ดีมากๆนะครับช่วงนี้คนที่อยากเริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิตสามารถทำได้เลยนะครับเพราะว่าดวงชะตาของคุณนั้นเป็นดวงชะตาที่เหมาะแก่การเริ่มต้นใหม่ๆรวมถึงใครอยากได้ลูกได้หลานมีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะฮะสำหรับเรื่องการเสี่ยงโชคครับในช่วงนี้ให้คุณซื้อลอตเตอรี่หรือเลขมงคลจากเด็กเขียนหรือจากเบอร์โทรศัพท์ของลูกหลานตรงนี้จะช่วยคุณได้มากเลยนะครับสำหรับเรื่องของศัตรูหมู่มารต้องบอกว่าช่วงนี้คุณจะมีศัตรูกับคนที่ผิวขาวลักษณะชอบเดินก้มหน้าเขาจะใส่ร้ายใส่ความคุณว่าคุณเป็นมือที่สามบ้างล่ะหรือคุณไปคดโกงเรื่องเงินแนะนำนะครับให้คุณไปทำบุญด้วยสมุนไพรฟ้าทลายโจรและกรวดน้ำให้เขาเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองไปรวมถึงหากำไรกิจคอนเฟิร์มมาใส่นะครับแล้วก็นึกถึงเขาให้เขาแพ้ภัยก็จะสมดังความปรารถนานะครับคนโสดอยู่มีโอกาสจะเจอคนต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างศาสนาต่างภาษาได้ครับคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้นะครับอาจจะต้องให้เวลากับคู่บ้างหรือปรับความเข้าใจกันหน่อยฮะมีอะไรงอนๆกันในเรื่องญาติพี่น้องช่วงนี้ไม่ค่อยคุยกันระวังจะมีปัญหาได้นะครับในเรื่องสุขภาพครับระมัดระวังปัญหาเรื่องสายตาและคุณจะเป็นหวัดเป็นไข้แนะนำให้คุณทำบุญด้วยน้ำเย็นๆหรืออาหารที่เย็นๆตรงนี้นะฮะจะช่วยคุณได้มากๆเลยทีเดียวแหละครับสำหรับเลขมงคลของท่านนะครับประจำวันที่1ถึง16 กันยายน 2566 นะครับนั่นก็คือ 5814 ท่านลองสลับกลับกันนะครับไม่ว่าจะเป็น 58 51 54 85 81 84 15 14 18 41 45 48 เหล่านี้นำโชคให้กับท่านในช่วง1ถึง16 กันยายนต้องตาม2งวดอย่าลืมนะครับ กำไรหนุนดวงชะตาของกฤษณ์ คอนเฟิร์มนะครับซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง 12 ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด 11 บท ซึ่งคาถา 11 บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้ง 4 หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น 11 บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 1,111 บาทต่อ1วงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0859743945 หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ